สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวย่อๆค่ะ ของซีรีส์จีนส้างสือหัตถานางในค่ะ ที่หลายๆคนนะคะบอกว่าเป็นเดจังกึมค่ะ เวอร์ชั่นจีน on air ค่ะวันที่ 22 เดือน 2 นะคะ 2022 ค่ะ ทาง Mango TV ค่ะ ค่ะนำแสดงโดยฉีข่ายค่ะ แสดงเป็นองค์ชายจูจานจีค่ะ แล้วก็อู่จินเหยียนนะคะ แสดงเป็นเหยาจือจินค่ะ มีทั้งหมด 40 ตอนนะคะ เรื่องราวจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับปีที่ 19 ค่ะ ในรัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อค่ะ แห่งราชวงศ์หมิง เพราะทรงไม่ยึดติดกับระเบียบและประเพณีดั้งเดิมในราชสำนักนะคะ พระองค์จึงทรงมีพระบัญชา ให้จัดการคัดเลือกหาพ่อครัวแม่ครัว ผู้ปรุงอาหารที่เก่งที่สุด โดยไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นบุรุษหรือสตรีค่ะ ดังนั้นเมื่อราชโองการแห่งฟ้าเปิดกว้าง และสตรีไม่ได้ถูกกีดกันนะคะ หรือมีข้อห้ามเหมือนแต่ก่อนค่ะทำให้ทั้งบุรุษและสตรีนะคะ ที่มีความสามารถในด้านการปรุงอาหาร ต่างก็มุ่งหน้าเดินทางเข้าเมืองหลวงค่ะ เพื่อร่วมการคัดเลือกในครั้งนี้ โดยหนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีนางเอกค่ะ เหยาจือจิน สาวน้อยจากเมืองปิ่นโจค่ะ นางเป็นบุตรีของชุนจง หนึ่งในข้าราชการนะคะ ที่ถวายการรับใช้ในราชสำนัก ดังนั้นชาติตระกูล ภูมิหลังของเหยาจือจินค่ะ จึงนับได้ว่าไม่ธรรมดา และก็ย้อนไปเมื่อสมัยที่นางยังเป็นเพียงเด็กสาวนะคะ เหยาจือจินค่ะ ก็เคยได้พบกับหนุ่มน้อยรูปงามผู้หนึ่งเข้าโดยบังเอิญ โดยเธอไม่รู้ว่าหนุ่มน้อยที่ตนได้พบเจอนะคะ ก็คือองค์ชายจูจานจีค่ะ หลานชายคนโปรดขององค์จักรพรรดิที่เสด็จออกมาเยี่ยมเยียนไร่นา และดูแลทุกสุขของราษฎรค่ะ โดยได้ปกปิดฐานะที่แท้จริง และด้วยความบังเอิญค่ะ ก่อเกิดสายสัมพันธ์ลึกซึ้ง เป็นรักแรกพบ และเพื่อไล่ตามความรักที่ก่อเกิดในหัวใจ เหยาจือจินค่ะ เมื่อรู้ข่าวค่ะ จึงไม่รีรอนะคะ ยอมจากบ้านเกิดค่ะ ละทิ้งความอบอุ่นที่ได้จากครอบครัวนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวง เพื่อเข้ารับการคัดเลือกสู่วังหลังค่ะ สาวน้อยเหยาจือจินนะคะ ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หินและโหดค่ะ ถูกกดดันแล้วก็บททดสอบจากขั้นตอนการคัดเลือกนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ที่สุดนะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะทำให้นางเอกเหยาจือจินค่ะ ผ่านการคัดเลือกเป็นสาวใช้ในราชสำนักสางสือค่ะ และนางได้พบกับบุรุษในดวงใจอีกครั้งค่ะ แต่ทว่าครั้งนี้นะคะเขาอยู่ในฐานะองค์รัชทายาทจูจานจีค่ะ จากฐานะที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินนะคะ เป็นเพียงสาวใช้ที่ต้องทำงานทุกอย่างในห้องเครื่อง สู่เส้นทางการต่อสู้แย่งชิงความโปรดปรานของบรรดาสาวงาม พระสนมที่ซ่อนความร้ายกาจเอาไว้ ดุจดอกไม้มีพิษค่ะ เหยาจือจินจากพระสนมชุนของหลานชายแห่งองค์จักรพรรดิ นางได้โบยบินสู่เส้นทางแห่งหงสาค่ะ เป็นสตรีที่เหนือสตรี เคียงข้างบัลลังก์มังกร จวบจนองค์รัชทายาทจูจานจีค่ะ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเฉียนเต๋อนะคะ จักรพรรดิลำดับที่ 5 แห่งราชวงศ์หมิงค่ะ พระสนมชุนได้รับการแต่งตั้งนะคะเป็นชุนกุ้ยเฟยค่ะ และเป็นจักรพรรดินีเสี่ยวกงจานในที่สุด จากเรื่องราวย่อๆนะคะ ก็ทำให้แอดรอติดตามชมเลยค่ะ เพราะว่าพระเอกนะคะ ฉีข่ายค่ะ พระเอกในตาหวานองค์ชายจูจานจีนะคะ หล่อมากค่ะ ที่ตกสาวๆค่ะมาจากหลายๆเรื่องนะคะ อย่างเช่นตำนานรักสองสวรรค์ค่ะ เจ้าเหยาลิขิตรักนางพญามาร วุ่นรักนักเรียนเตรียมทหารค่ะ ลำนำรักแห่งฉางอันและรักยิ้มของเธอเป็นต้นค่ะ ส่วนนางเอกนะคะก็เคยแสดงร่วมกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ และก็เคยเป็นคู่จิ้นกันมาก่อนนะคะ ก็คือเรื่องเล่รักวังต้องห้ามค่ะ แต่ก็คลาดกันนะคะไม่สมหวังค่ะ พอมาเรื่องนี้ค่ะ คนดูก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นนะคะ ขอแบบฟินจิกหมอนเลยค่ะ ค่ะนางเอกอู่จินเหยียนก็มีผลงานที่สร้างชื่อมาไม่น้อยค่ะ อย่างเช่นตำนานมารดาจอมกษัตริย์ค่ะ เล่รักวังต้องห้าม Fighting ยังค่ะ เป็นต้น ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้ว แอดก็อดใจรอดูแทบจะไม่ไหวเลยค่ะ ค่ะ แอดก็ภาวนาให้แอป WeTV นะคะ เอามาลงด้วยค่ะ เพราะว่าจะได้ดูไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย